สวัสดีนะครับผม วันนี้นะครับมีเครื่อง150นะครับนี่ยันมาตัวนี้เป็นงานอินโดนะครับ <coughs> สังเกตง่ายนะครับนี่โมตันนะครับ แล้วก็ คอห่านเอ๊ะ ท่อครับไม่คอห่านในท่อนะครับแล้วก็ งานไทยนี่ ไม่มี นี่งานไทยเป็นแบบนี้นี่มีรูนะครับ ของอินโดนี่ <laughs> ดูง่ายเลยนะครับ นี่เป็นโมตันนะครับก็ บางคนนะครับที่เขาไปใช้เนี่ยเขาก็บางคนเขาก็ว่าดีบางคนก็ว่าไม่ดีนะครับ สรุปแล้วดีหรือไม่ดีช่างต่อ <laughs> ก็เนื้องานนะคือทุกอย่างเนี่ย คือเอาง่ายๆนะครับงานไทยเนี่ยนะครับมันมีเป็นทรงนี้เลยก็มีนะครับแล้วก็เป็นอินโดก็ทรงเดียวกัน แต่ทำไมผมสงสัยมากเลยนะครับ ลูกปืนทำไมไม่ทำไม้เท่ากัน <laughs> ลูกปืนข้อนะครับ ลูกปืนข้อเนี่ยงานอินโดเนี่ยมันจะเท่ากับยันมา120นะครับลูกปืนNF 310เนาะ และอีกตัวหนึ่งมันอะไร311ป่าวะถ้าจำไม่ผิดเนี่ย
311เท่า
ไม่เท่าใครเลย <coughs> แล้วนะครับแล้วโม่เนี่ยโม่เนี่ย150อ่ะกับ120อ่ะของงานอินโดอ่ะมันใส่กันได้นะครับแต่งานไทยมันใหญ่กว่า <laughs> รูนะครับรูเนี่ยมันใหญ่กว่านะครับ มันใส่กันไม่ได้แล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือพัดลมนะครับ พัดลมเนี่ยนะดูนะครับรูน็อตเนี่ยนะครับมันจะมีเนี่ย กับแท่นเนี่ยนะครับนี่อันนี้เป็นงานอินโดนะนี่นะครับ เนี่ยดูอ่างงานไทยนะครับ ดูอ่างงานไทย นี่ <laughs> มึงทำไมไม่ทำให้มันตรงกันวิน่ะน้อยหาลากเอ้ย <laughs> โอ้โห เนี่ยคือเอาอ่างงานไทยมาใส่แต่ตัวเนี้ยเป็นตัวอินโดจริงๆแล้วนะครับ คือเครื่องมันระเบิดอ่างทะลุนะครับ ก็เลยได้ งานไทยมาไอตัวนี้อ่างนะครับ แล้วก็โม่นี่เป็นของโม่เจ้าพลังนะครับนี่ใส่กันได้เป๊ะเลยนะครับ ผมได้ปวดหัว <coughs> แล้วได้ข่าวมาเนี่ยอ่างเนี่ยแพงมากอ่างอินโดนะครับ เป็นหมื่น <coughs> ราคาเป็นหมื่นนะครับอ่างละนะครับของใหม่นะครับ แต่งานไทยก็น่าจะอยู่ราวๆ 5,000 กว่าบาท เราจะหาได้ป่ะไม่รู้นะตอนนี้นะครับ <coughs> นะครับก็เดี๋ยว จะรื้อตัวนี้เขาทำอะไรบ้างช่าง
เนี่ยลดความมา
รถคว่ำในน้ำเหรอ ก็ดูแล้วน่าจะคดละมั้งการเกินเนี่ย
ลดความมาใส่แคมไล่ข้างด้วย
ใส่แคมไล่ข้างอันนี้มันรถเดิมเหรอ
ใช่ แต่มีบล็อกไม่ติดนะ
ก็แคมเดี๋ยวก็แคมหลบวาล์วไปเลยนะครับเอาแบบว่า ให้มันจบไปเลยนะครับ ไม่ต้องมา ไปแคมไม่หลบวงไม่หลบวาล์วเลยเสียเวลานะครับ <coughs> ถ้าใครจะคิดใส่แคมก็เล่นแคมหลบวาล์วไปเลยเอาทีเดียวให้มันจบนะครับไม่ต้องทำบ่อย เสียเงินหลายหลายหลายขั้นหลายตอน โอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตรื้อ แป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับ นะครับตอนนี้สำหรับเครื่อง ตัว150นะครับอันนี้ลูกปืนเขาได้เปลี่ยนไหมหรือไม่ได้เปลี่ยนเนาะ ก็เนี่ยปอก แท้นะครับ อ้าวโอ้โห ถือว่าโอเคนะเครื่องนี้ปั๊มน้ำมันเครื่องแรงมากนะครับ
แรง
ดูนะครับนี่ยังทันติดก็คือร้อยแล้วครับนี่ โอ้โหแน่นอนจริง ก็ ผมจะฝากนิดนึงนะครับไอ้เรื่องปอกรุ่นนี้นะครับรุ่น150เนี่ย มันไม่มีของเทียมนะที่ผมเคยรู้มานะ มันจะมีแต่ของแท้นะครับแต่ลูกสูบเขามันไม่ตีกายันมานะครับแต่ก็แปลกเหมือนกันนะครับแต่ก็กล่องยันมานี่แหละ บางคนไม่รู้ <laughs> บอกว่าของเทียม เขาเรียกประสบการณ์น้อยไอ้น้องอย่างเงี้ยเนี่ยคนใช้ทุกวันเนี่ยถามเนี่ยไอ้น้องเนี่ยนะครับ มันไม่มีเทียมนะครับ แล้วก็ ตัวนี้แคมนะครับ แคมนี่ผมทำแล้วนะครับอันนี้เป็นแคมใหม่ทั้งเส้นเลยนะครับ อยู่ไหนวะเนี่ย แม่ถ่ายไม่ทัน พวกรีบใส่เลยเมียโทร อันนี้เป็นแคมเบอร์1สเต็ปกำลังนะครับ เอ้าไม่มองไม่เห็นวะ นี่เห็นแล้ว นี่เห็นตามดยังนี่นะครับแคมพอกนะครับ คือเขาเรียกว่าน้ำมันไม่ใช่รูน้ำมัน ไอ้น้ำมันไม่อยู่ในรูนะครับเวลามันใช้งานมันจะวิดใส่นะครับ คราวนี้มันก็เหมือนว่ามันจะหล่อลื่นไปในตัวนะครับ แล้วก็เบี้ยวเป็นเบี้ยว สร้างนะครับนี่เบี้ยวสร้างเบอร์2นะครับเบอร์2เดินประมาณ1ฟันนะครับ ถามว่ากี่องศาผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอันนี้ไม่ได้วัดไว้นะครับก็คือผมจะดูเป็นฟันนะครับผมจะไม่ดูเป็นกี่องศาอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ฝาสูบ เฮ้ยนี่วาล์วใช้วาล์วอะไรต่อ วาล์วเดิมนี่แหม่ ช่าง เปลี่ยนตัววาล์วใหม่ดีกว่ามั้ง เสี่ยงว่ะ เพราะวาล์วเดิมเนี่ยมัน ไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่สำหรับรุ่นนี้นะครับ มันขาดมาแล้ว เจอมาแล้วด้วยนะครับ มันเป็นอย่างนั้น แล้วก็ตุ้มดามนี่นะ วะ อันนี้ตุ้มดามไล่เบานะครับดามแล้วเรียบร้อยนี่นะครับ แล้วก็ ก้านเดี๋ยวใช้เป็นก้านแต่งหัวหนา นี่ครับหัวหนา แหมมีสิแหมชอบใจเลเซอร์เขาจังเลย NLR นี่ อ่ะโอเคเดี๋ยวก็นี่ของแท้นะครับเนี่ย บางคนบอกว่า ไม่แท้ ผมต้องปวดหัวมันมากล่องแท้มึงว่าไม่แท้อ้าวว่ากันไปนะครับสำหรับคนไม่รู้นะครับ ก็โอเคนะครับก็ส่วนมากจะแท้ทั้งหมดเลยโปรเกนนะครับมีก้านเนี่ยผมจะใช้เป็นก้านแต่งหัวหนา NLR นะครับนี่ ก็ใครสนใจก็ทักเข้ามานะครับ อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาต เริ่มประกอบอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับเฮ้ยเฟืองไปเลยผูกงี้วะ
น้ำตรงน้ำมา
โอ้จมน้ำจม2-3 วันนี่ผูกเลยเหรอ
เนี่ย
ฮะ อ๋อเครื่องมัน ตกน้ำ ไอ้ที่งอเนี่ยนะครับผมจะบอกเลยนะไม่ใช่งอเพราะร้อนนะ รอเพราะว่างอเพราะว่ามันอัดน้ำไม่ออกจากกระบอกนะครับ มันก็เหมือนว่าเราอะไรไปขวางหัวลูกสูบไว้ แล้วก็กระแทกเต็มที่เลยนะครับประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตอีกแป๊บนึงนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับสำหรับงานในอู่นะครับ ก็ ยังพอได้นะ <laughs> ยังพอได้อยู่ ก็ยังมีอยู่เรื่อยๆนะครับ โน่นอีกตัวหนึ่งนี่เพิ่งมาน่าจะมาจากเปล่าไม่แน่ใจนะครับตัวนี้เป็นตัวยันมา150แท้งานไทยนะครับ นี่ อ่ะโอเคนะครับ นี่ของใครอ่ะอ๋อข้างนู้นเหรอ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาต เริ่มประกอบอีกแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะนะครับ ก็ตอนนี้ <coughs> ชุดไล่ข้างนะครับนี่ตุ้มดำ ใส่แล้วนะครับเบี้ยวนะครับ เบี้ยวเดี๋ยวพยายามใส่ให้ถูกด้วยนี่นะครับให้หมุนให้โหนกมัน ออกหน้าอย่างนี้นี่คือถูกต้องนะครับ บางคนไปใส่กลับหลัง บางคนนะนี่
บางคน แยกทำไม หากล้องมาหาตัว
ลูกสูบใส่ยัง อ่ะโอเคเดี๋ยวปิดฝาข้างล้อได้เลยนะครับ ก็ ภายในก็ไม่มีอะไรแล้วนี่นะครับ ก็พอดีเดี๋ยวพี่อยู่ที่ไหนนะพี่เอาเครื่องมาทำ สโลกบาทอ๋อ กำแพงแสดงว่าถูกต้อง <laughs> เมื่อกี้บอกแล้วประมาณอยู่แถวกำแพงนี่แหละ ก็อันนี้ก็มาคือมาฟิตใหม่ไล่ข้างเนาะระบบลูกปืนโละเลย โอเค อันนี้ลูกปืนใหม่นี่นะครับ ของพี่เขาจะเป็นตัว150งานไทยหัวปิ๊บเขาเรียกหัวปิ๊บนะ เป็นไงช่างเฟืองอะไรดีไหม โอ้ปิ๊บเลยนะครับเฟือง อ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตให้ทางตองเขาจัดการแป๊บนึงก่อนนะครับ
นะครับมาดูครับเครื่องยันมาครับนี่จมน้ำมานะครับ ช่างบีมลองติดดิ นะครับเกขึ้นดีนะครับ นี่เขาเอาเป็นสเต็ปแคมหมุนติดนะครับ เดินเบาปกตินะครับ ช่างต่อลองกำลังนี่ รอเบาก็สู้ดีนะครับ เดินเบาดีครับสู้ดีนะครับ โอเคครับถ้าใครสนใจครับจะทำเครื่องครับ ติดต่อเบอร์นี้ครับช่างต่อเบอร์อะไร
0873127989
ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ